สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2565 สำนักข่าว BBC รายงานว่า ในงานพระบรมศพ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ประมุขแห่งสหราชอาณาจักร สมาชิกพระราชวงศ์และผู้ร่วมงานต่างแต่งกายเพื่อแสดงความเคารพและสรรเสริญพระองค์ แคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ทรงใส่ต่างหูที่ได้พระราชทานจากสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูเพชรและไข่มุกบาเรน ซึ่งควีนได้รับพระราชทานเป็นของขวัญแต่งงานจากผู้ครองนครบาเรน เมื่อปี 1947 หรือพุทธศักราช 2490 ในงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เจ้าหญิงแห่งเวลส์ใส่ต่างหูคู่นี้เข้ากับสร้อยคอแบบ choker หรือสร้อยคอที่สวมติดรอบลำคอ เป็นสร้อยคอร้อยไข่มุกจากรัฐบาลญี่ปุ่น 104 ชั้น เข้ากับเครื่องประดับล้อมเพชรตรงกลาง สร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยพระราชทานของควีน ซึ่งควีนทรงสวมหลายครั้ง รวมถึงงานราตรีขณะเสด็จเยือนประเทศบังกลาเทศ เมื่อปี 1983 หรือ พ.ศ. 2526 ก่อนหน้านี้ควีนทรงเคยให้เจ้าหญิงไดอาน่ายืมไปใส่ในปี 1982 หรือพุทธศักราช 2525 เจ้าหญิงเคททรงเคยสวมสร้อยเส้นนี้เมื่อปี 2017 หรือพุทธศักราช 2560 เพื่อร่วมงานฉลองครบรอบการอภิเษกสมรสของควีนเอลิซาเบธที่ 2 และเจ้าชายฟิลิป ครบรอบ 70 ปี จากนั้นใส่อีกครั้งในงานพระศพของเจ้าชายฟิลิปเมื่อปีก่อน ทางด้านเมแกนมาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซกใส่ต่างหูที่ควีนพระราชทานให้เช่นกัน เป็นต่างหูไข่มุกที่เมแกนได้เป็นของขวัญในวันเสกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่เมื่อปี 2018 หรือพุทธศักราช 2561 ทางด้าน CNN รายงานว่าสมเด็จพระราชินีคามิลล่าทรงติดเข็มกลัดเพชรประดับไพลินรูปหัวใจ Asian Diamond Jubilee ครั้งหนึ่งเคยเป็นของควีนวิกตอเรีย ขณะที่เจ้าหญิงชาร์ลอตพระธิดาเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทชันษา 7 ขวบ ฉลองพระองค์และหมวกสีดำติดเข็มกลัดรูปเกือกม้าที่เสื้อโค้ทแหล่งข่าวเผยว่าเจ้าหญิงพระองค์น้อยได้รับพระราชทานจากควีนเช่นเดียวกัน เป็นเข็มกลัดที่ดูน่ารักและเข้ากับเจ้าหญิงองค์น้อยเป็นที่สุด ที่สำคัญเกือกม้ายังทำให้นึกถึงสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เพราะพระองค์โปรดปรานการขี่ม้าเป็นอย่างมาก สำหรับแขกและพระราชอาคันตุกะสุภาพสตรีคนอื่นๆ ต่างใส่ชุดและหมวกสีดำเพื่อไว้อาลัยควีน ไม่ว่าจะเป็นนางจิลไบเดน สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ นางบริจิตมาครง สตรีหมายเลขหนึ่งฝรั่งเศส เพนนีมอร์ดอน ประธานสภาผู้แทนราษฎร